覚えてないこともたくさんあったけど、きっとずっと変わらないものがあることを教えてくれたあなたは消える消えるシルエット守り続けよう。
สวัสดีครับชาว Seven Knights ครับวันนี้กับพวกผม bigYOU นะครับซึ่งจะพาทุกคนผมมาตีถ้ำมังกรชั้น 9 มาซึ่งนะว่าของผมนั้นไม่ค่อยพอเท่าไหร่นะเนาะว่าผมตีได้แค่3.5 ล้านนะเนาะว่าวันนี้คือผมก็ได้มากับ ผู้เล่นคนหนึ่งนะครับไม่เชิงว่าเป็นผู้เล่นเท่าไหร่ครับเขาก็เป็น YouTube แล้วแต่ก็ ทุยดิพัน ก็ขอเชิญครับ คุณฟิลครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีนะครับทุกคน ไม่ได้ทำคลิปนานแล้วเนาะก็
ใช่
มาเล่นกันบ้างนะ
ใช่ครับผมก็นี่ผมคือคุณฟิลครับผมก็จะมาชวนคุณนะผมพูดถึง
ก็ช่วงนี้
ถ้ำมังกรที่มาใหม่ผมที่เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยคุณคิดว่ามังกรตัวนี้มีความสามารถอะไรมั่งเหรอ
ตัวมังกรนี้นะครับปีศาจวัวนะ
ใช่ ใช่ครับ
ก็ถ้า เราดูจาก
อืม
แค่เรื่อง status เนี่ยก็จะมากกว่าเดิม
ครับ
2-3 เท่านะด้วยกัน
อ่า
แล้วก็ passive กับตัวของ
อ่า
skill เนี่ยจะมีความแรงมากขึ้น
อืม
เราก็เลยจะต้องมาปรับของกันนิดนึงสำหรับถ้ำมังกรนี้นะเราจะใช้ของเดิมๆไม่ได้แล้วเพราะว่ามันตีแรงสุดๆไปเลยเนาะ
ใช่ อืม แรงมากเลยคือต่อให้คือผู้เล่นเก่าเนี่ยยังโดนแรงกันนะบอกไว้ก่อน แรงมาก
แล้วไม่ใช่แค่ตีแรงอย่างเดียวเลยนะมีแบบสถานะ 50% ยัดมาให้
ใช่
Okay.
ด้วย
โอเค
ทำให้มีความยากลำบากในการกัน
อืมใช่ผมจะให้เขาอธิบายเรื่องนี้แบบชัดๆนะว่าทำไมถึงสถานะจัดขนาดนี้ขอเชิญครับ
ก็เพราะว่าบอสวัวเนี่ยปกติเนี่ยมันจะไม่มี
อ่า
buff ลดต้านสถานะฝั่งเรานะครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ย
อ่า โอเคครับ
ผู้พัฒนาใส่มาด้วย แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นมีหลบด้วยเพื่อให้มาแบบขายของนะขายตัวโปเกมอน
อ่า มี ฆ่าเราชัดๆมันเอามาฆ่า เหมือนได้เผามาฆ่าเราเงี้ยไม่รู้
ก็ ใช่
<laughs> น่ากลัว
เอามาขายของตัวใหม่
อ่า
ที่เขาเพิ่งปลุกพลังเทพเจ้าให้ก็คือตัวของอาริสนั่นเอง
อ่าใช่ที่เพิ่งปลุกพลังเลยนะว่าอลิสนั้นจะมีความสามารถในการลง dungeon ที่เพิ่งเข้ามาใหม่พิเศษด้วยนะเพราะว่าดันมันมีหลบลอยนะสำหรับใครที่อยากใช้อลิสก็สามารถใช้ได้นะครับผมโอเคเรามาเข้าถึงจุดๆเดิมกันต่อโอเคเชิญครับยังไงต่อบอสวัว
ก็โดยตัวของบอสวัวเนี่ยนะ
อ่าโอเค
เนื่องจาก skill มันแรงอยู่แล้ว แล้วก็ skill ทุก skill ของบอสเนี่ยเป็น5เป้า
อ่า
ผมก็เลยเลือกที่จะเล่นเป็นตัวของลูนะ
ครับ
เพื่อที่จะเอามากัน
อ่า ครับ
damage ให้มันน้อยลงพอสมควร แต่ว่าไม่ได้กันทั้งหมดนะ
เออ อืม โอเคเลย
แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ยังไม่มีลูเนี่ยสามารถใช้โรซี่แทนในตำแหน่งของเดกินเลฟได้นะครับ แต่ว่า
ใช่
buff กิลเนี่ยจะต้องไปปรับลดบล็อกด้วยนะ
อืมใช่
ไม่งั้นก็มีสิทธิ์ที่จะตีแล้ว ไม่ติดเลขส้มนั่นเองนะ
อ่า ยากอยู่นะโอเคก็ตัวต่อไปเลยครับเชิญ
มาดูในส่วนแรกก่อนก็คือเบลิก้านะครับ เบลิก้าผมจะบิวเป็น2จุดอ่อนนะ
อืม อืม
เพราะว่า buff กิลผมเนี่ยใส่เป็นคีกับจุดอ่อนมาอย่างละ
อ่า
สองอย่างนะครับ
ใช่
ถ้าลองดูจากการคำนวณเนี่ยยังไงคีกับจุดอ่อนก็ 100% แน่นอนนะ
อืม
ส่วน gem เนี่ยจะไม่ใส่เร่งเกจนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ตัวของเบลิก้าเนี่ยมันติดสถานะเนาะ
อืม
ก็เลยใส่เป็นต้านสถานะผิดปกติมาด้วย
ใช่ 50%นะ
ส่วนแหวนเนี่ยจะใช้เป็นแหวนรีเกตนะครับ แล้วก็
ครับ
พ่วงมากับแหวนตีธาตุมืดแรงขึ้น แล้วก็แหวนคลั่งนั่นเองนะครับ
อืม อ่าโอเคแล้วสิ่งที่จำเป็นสำหรับตัวนี้คืออะไรครับมีจุดเด่นไหมสำหรับเบลิก้าจุดเด่นของเบลิก้าตอนนี้
จุดเด่นของเบลิก้าเป็นตัวที่
อ่า
burst skill ได้แรงที่สุดในเกมณตอนนี้นะถึงเมย์จะเข้ามาใหม่
อืม
แต่ว่าตัวของเมย์เนี่ยมันเป็นแนวแบบ
อ่า ไกลภาพ
turn เป็นกายภาพ แต่ว่า
อืม
ตัวของเบลิก้าเนี่ยเป็นตัว
ครับ
burst ของเวทที่แรงที่สุดนะครับ
ใช่
ด้วยเจ้าตัวอุกกาบาตนะ
แต่ว่ามีแต่ตัวนี้มีข้อเสียไหมครับข้อเสียจุดบกพร่องไหมตัวนี้
ครับ ตัวนี้มีข้อเสียที่ damage จาก skill ปกติอ่ะมันไม่สามารถทำ
อืม
damage ได้เยอะเท่ากับเมย์นะ
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องคำนวณ damage ที่จะออกมาจากอุกกาบาตให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้
อ่า โอเค โอเคครับผมถามไหมครับคือทำไมเขาถึงลงอุกกาบาตตอน7 turn ครับมันมีสาเหตุไหมครับเพราะอะไรเขาถามมาเยอะมากเลย
อย่างแรกเลยก็คือ ตัว buff ยูริจะเต็มพอดี
อืม ทุก7 turn คือเราต้องลงอุกกาบาต7 turn ทุกครั้งว่าไงครับ
ไม่7 turn ก็ได้ แล้วแต่ทีมเรามากกว่า
อ๋อ
ส่วนที่เขาลง7 turn เนี่ยก็อาจจะมี2สาเหตุด้วยก็คือมีตัวของยูริกับตัวเลจินเลฟนะ
ครับ อืม อืม
เพราะว่าไอ้พวกนี้มันจะเป็น
อ่า
buff stack ให้ turn เนี่ยมันผ่านเยอะๆก่อนเราถึงจะ ใช้ buff ของมันเนี่ยได้อย่างเต็มที่นั่นเองนะ
อืม อืมแหมคุณฟิลความรู้รอบตัวจริงๆโอเคทำไมถึงใช้สัตว์เลี้ยงรูครับทำไมคุณถึงใช้สัตว์เลี้ยงพวกเพิ่ม damage อะไรครับมีสาเหตุไหมครับ
ก็ถ้าเกิดเราใช้สัตว์เลี้ยงเพิ่ม damage เนี่ยบอสมันจะ skill มาทีเดียวแล้วเราตุ้มตายไปเลยนะครับ ต่อให้เกราะคุณจะแน่นแค่ไหนยังไงก็ไม่ไหวนะ
อ๋อ อืม
ผมก็เลยเอาเลือกสัตว์เลี้ยงเนี่ยที่มันมาช่วยเสริมพลังป้องกันแล้วก็ลด
อืม
damage ของตัวบอสด้วยนะครับ
เน้นยื้อ เน้นยื้อว่างั้นครับ
ใช่เน้นยื้อ
คือถ้าเกิดว่าใครที่ไม่มีรูก็สามารถใช้ armor แทนได้ไหมครับเพราะ armor มันก็มีการห้าเป้าเหมือนกันแล้วก็เสกเกราะให้เพื่อนได้เหมือนกัน
ถ้า armor เนี่ย จะขอบอกไว้ก่อนว่า armor จะมีการ5เป้าแค่เฉพาะใน
อ่า
PVP นะ PVE จะไม่มีผล
อ๋อโอเคสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ไม่รู้นะครับผมก็ มันไม่มีผลนะครับ แค่ลด damage นึงใช่ไหม
ใช่ มีลด damage สิ
แล้ว ลดห้าเป้าใช่ไหมผิด armor ลดห้าเป้า
ใช่ armor ลด5เป้า แต่ว่ามีผลแค่ใน arena เท่านั้น
อืม แต่ข้อเสียแต่ว่ามันก็มีลด damage แต่มันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะก็ถือว่า
ใช่ ไม่ค่อย work
ก็เสี่ยงนะถ้าเกิดอยากเล่นอ่ะ เสี่ยงกันถ้าใครมีรูก็ใช้แทนได้นะแต่ว่า จุดเด่นของทีมนี้คือจะเป็นต้องใช้เวลา standby นานไหมครับหรือว่า อะไรแบบเนี้ย
ถ้าของประมาณผมเนี่ยจะจบที่ประมาณสัก15 turn ก็จบแล้ว
อ๋อโอเค15 turn เลยเหรอ
แต่ถ้าของแน่นแบบแน่นสุดๆเลยอ่ะแบบระดับ
โอ้
PVE ระดับโลกก็ใช้ยอนจิได้
อ่า
แล้วก็ อุกกาบาตแบบคนที่คลิปคนอื่นเขาทำนะ
อ่า
โอเคไม่มีอะไรพูด
โอเคก็ขอเชิญเลยครับผมแน่นอนว่าเราก็น่าจะลุยกันแล้วโอเคขอเชิญเลยครับแน่นอนว่าบอสตัวนี้น่าใช้เวลานานพอสมควรเลยโอเคเชิญครับ let's go
ครับผม
มาดูกันนะ โอเคเชิญเลย
มาดูส่วนแรกกันก่อนเลยนะครับเราต้องลด damage จากตัวบอสก่อนนะก็คืออันนี้สำหรับสาย
อ่าใช่
safe safe นะแต่ถ้าไม่ safe เนี่ยไม่ต้องกด skill ลด damage ของยูรีก็ได้
อืม มั่นใจว่าตัวเองถึกใช่ไหมมั่นใจว่าตัวเองถึกอะ
ต้นเกมมันเนี่ยเปิด ใช่ต้องมั่นใจว่าตัวเองถึก
ใช่ มาเชิญเลย
แต่อันนี้สำหรับเผื่อคนอื่นด้วยนะว่าคิดว่าตัวเองไม่ถึกพอลด
อืม
damage ไปก่อน
เออ
50% จากนั้นค่อยกด
อืม
skill บนของยูริเอ้ยไม่ใช่ยูริกด skill บนของเบลิก้านะครับเรียงตาม
อืม
pattern นี้เลย
โอเค โห
จะเห็นว่าบอสทุบมานะครับไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่เพราะว่าเรามีลด
ใช่
damage แล้วก็จากรูด้วยนะที่มีเกราะเพิ่ม 1,000 ให้กับทั้งทีมนะ
อืม ใช่โอเคแล้วโอเคครับทำไมเขาถึงมีสถานะเพราะอะไรครับคือเขาใส่ gem แล้ว gem แล้วก็เออ อะไรต่อนะครับ ใส่ gem
โพเทน
โปรเทน
ใส่ gem โพเทนกับแผนการเล่นแล้วก็ยังติดอยู่เพราะว่าบอสเนี่ย
อืม
มีสถานะถึง 150% นั่นเองนะ
อืม อ่า
ซึ่งถือว่าแปลกใหม่มากๆ
ใช่ถ้าเกิดว่ารวมกับที่เราต้านนี่คือเท่าไหร่ครับรวมทั้งหมดที่เราต้านไป
ถ้าเราต้านเนี่ยเราต้านแค่ 140% นะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถึง
140
ใช่
อ๋อ
เราต้าน140แต่บอสมัน150ยังมีโอกาส 10% ที่เราจะติดสถานะนั่นคือดวงซวยสุดๆ
อ๋อ ใช่คืออย่าตีตัวแบบตัวสำคัญก็พอนะ
อันนี้เรารอ turn ไหลก่อนนะฮะ
ใช่ผมคิดว่าน่าอย่าติดตัวสำคัญน่าจะดีกว่านะ ถ้าตัวสำคัญโดนเนี่ยมันน่าจะสาหัสนะถ้าตัวสำคัญโดนอ่ะ
ใช่ แต่ว่าตัวสำคัญอย่างเบลิก้าเนี่ยโดนได้ไม่เป็นไรนะเพราะว่าถ้าเบลิก้ายิ่งเลือดน้อยเนี่ยจะยิ่งตีแรงนั่นเอง
อืม อืม แต่ก็มีตัวล้างตัวหนึ่งใช่ไหมคืออลิส skill บนล้างได้
ใช่เรายังมีอาริสล้างอยู่แต่ว่าตัวเบลิก้าผมเนี่ยคือกัน
ใช่อืม
150% นะเพราะว่ามีแผนการเล่นบวกไปด้วย
อืม โอเค
อันนี้เราก็รอบอสใส่ skill จนกว่าเบลิก้าเนี่ยมันจะเลือดลดเยอะนะ
อ๋อ อืม ก็ประมาณนี้เลยเลย
รอไปครับรอไป
อุ้ย แน่นอนว่าทีมนี้ก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันแหละเพราะว่าเราเน้นเป็นอึดนะเราไม่ได้เน้น damage มากขนาดนั้นทีมนี้
ใช่ครับ
15 turn จบแน่นอนว่า โอเค โอเคครับ
แต่นี้อาจจะนานหน่อย
โอเคอันนี้คือทำไมถึงใช้อุบาทครับมีสาเหตุไหมอันนี้สาเหตุไหม
อุกกาบาตจะใช้เพราะว่าเราจะใช้ตอนเลือดน้อยเพราะว่าด้วยเอฟเฟกต์ของแหวนข้างเนี่ยมันจะเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็เพิ่มความอึดให้กับตัวเบลิก้าด้วยนั่นเองนะ
ตัวที่เลือดน้อยจะใช้ skill แรงขึ้น
ใช่ ยิ่งเลือดน้อยยิ่ง skill แรงขึ้น แต่ว่าต้องเลี้ยงเลือดดีๆด้วยไม่งั้นก็อาจจะโดนบอสทุบตายได้
อืมใช่ อืมคือแหวนข้างมันก็มีประโยชน์หลายอย่างนะผมคิดว่าสามารถลงไอ้นาได้นะเหมือนกัน ด้วย
ถูกต้อง แต่ว่า arena ช่วงนี้ไม่ค่อยไหวเท่าไหร่
ดีอยู่เหมือนกัน ใช่ แหวนข้างนี้มันก็มานะตอน late game พวกตัวเก่งหนึ่งหนึ่งเหมือนกันเนี่ยมันก็แอบโผล่มาอยู่
เฮ้ยเดี๋ยวนะ รู้สึกว่า
อ่า
แปลกๆ
โอเคอันนี้คือพลาด
Damage มันแปลกๆนะ
อันนี้คือพลาดใช่ไหมครับ
อันนี้พลาด
โอเคคุณผู้ชมเมื่อกี้เกิดปัญหาที่ตอนจุดปานกลางนะ เขาพลาดนะตรงที่ buff กิว <laughs> ไม่ได้สังเกตเมื่อกี้ครับผม
ลืมปรับ buff กิวนะครับผม
ใช่ buff กิวเป็นปัญหาชีวิตเปลี่ยนได้เลย
งั้นเดี๋ยวผมเปิด buff กิวกับของให้ดูใหม่แล้วกันนะ
โอเคคุณผู้ชมนี่
ตรงนี้
อ่าที่ครับ
นี่ครับ buff กิวนะฮะ
นี่กันนี่เอาไม่เจอ
ต่อไปเป็นเจพี เอาอัด อันนี้อัดยังนะอัดแล้วนะ
โอเคเดี๋ยวค่อยตัดออกก็ได้วะ
นี่ครับ
โอเค อืม อืมโอเค ก็ว่าประมาณนี้ละกันคือมันมีข้อผิดพลาดเมื่อกี้ผมคือ buff กิว
buff กิว
buff กิวคือเขาไป buff อะไรให้ครับเนี่ยปลดสาเหตุไหนเขาเอา buff อื่นให้ใช่ไหม
เมื่อกี้ เพิ่มค่าความเสียหาย critical นะ
อ่า
เพราะเมื่อกี้เนี่ยเราใส่ของที่คำนวณค่าคีจุดอ่อนไว้แล้วนะ แต่ว่า
อืม
เผลอไปปรับ buff ที่ไม่ได้เพิ่มอัตรา critical ให้นะครับ
อืม
มันก็เลยจะทำให้ไม่ติดคีนะเมื่อกี้
ใช่ นี่แหละคือ <laughs> สิ่งที่ระวังเรื่องที่สองเรื่องนี้แหละมันจะเปลี่ยนตอนไหนก็ต้องระวังนะ
ใช่ต่อให้เราเป็นรองกิวแต่หัวกิวก็ยังเปลี่ยน
โอ้
buff ได้นะ
อืม หัวปีศาจคนนี้โอเคขอเชิญครับผม let's go โอเคเรามาสู่เกมที่เท่าไหร่ไม่รู้ครับเมื่อกี้เกิดทางผิดพลาดทาง mechanic เล็กน้อยถึงปานกลางนะ
นี่เกมที่3นะ
แต่ทั้งวันวันนี้
เอาวันยังได้
โอเคก็ damage รัวๆใครเห่าวะเนี่ย
หมาแน่นอน
คงไม่ใช่คนเห่าอะนะเสียงเห่าเหมือนหมามาก โอเค เอาละ standby พร้อมเราทำได้ เบ อันนี้เบริก้าต้าน150ใช่ไหมมันไม่มีโอกาสโดนเลยใช่ไหมครับ
อันนี้คือไม่มีโอกาสโดนเลย
100%ใช่ไหม100%ไม่โดน
100% 100% ไม่โดน
โอเคผมจะได้เอาไปใช้ใน mechanic เพิ่มเพราะว่าผมโดนสถานะไงตอนจบ คือ Limit Break มันที่จะอยู่นี่คือผมเขาเรียกว่าแบบเอาไอ้ อะไรนะไอ้รูปดาบเหมือนคุณแหละ Limit Break มันอุปกรณ์มันได้อยู่อ่ะไอ้มันได้อยู่อ่ะ เหมือนคุณเลยแต่บวกหกไงบวกหก
Limit
Limit Break แหละบวกหก
อ๋อ Limit Break
บวกหกมันมากมันพอเนี่ยแต่ผมแค่เรียกว่าแบบ
Limit
แค่ยังไม่เข้าใจ trick อะผมก็เลยแบบคุณน่าจะพอรู้ผมเลยแบบเลือกคุณแล้วกัน คุณน่าจะรู้ดี
ไอ้ limit break เนี่ยถ้าอัพจนตันมันก็แรง
อ่า
แต่ถ้าอัพไม่ตันก็ยังพอผ่านได้
อ่า
แต่ก็ไม่ได้ผ่านได้แบบชัวร์ๆขนาดนั้น
อืม โอเคแล้วคุณฟิวครับคุณเมย์คุณอ่ะกี่นาทีแหละไอ้บอสชั้น 9อ่ะ
บอสชั้น9
ใช่ไอ้ถ้ำก่อนอ่ะ
ก็ประมาณ15 turn ได้
15ถึงกี่ที
ถ้า มันประมาณกี่นาทีวะ ประมาณสัก5 นาที2 หรือ 3 นาที
อืม
3 นาที 3 นาที
ผม5 ทีนะ5 ที 2 วิ ไม่เต็มนะทำเมไม่เต็มไม่เต็ม5
แล้วถ้า
ที 2 วิ แต่อันเนี้ยน่าจะนานอยู่เหมือนกัน
อันนี้นานแน่ๆ แต่ถ้าชั้น8ทำได้ประมาณ40 วิ
อืม เราอย่าเพิ่งกดนะเรารอก่อน รอเลือดน้อยเจอกัน
เลือดน้อยมึงตายแน่ อย่าลืมเรียกเลือดตอน late game ด้วย
โอเคน้อยแล้วแต่ยังน้อยพอน้อยอีกน้อยอีกน้อยอีกเจอกัน
เดี๋ยวรอบอสจามก่อน โอเค บอสจามแล้วนะ
อืม จามซะน่ารักเลย ติดบล็อกร้อย ปื๊บลงมาดู damage กันนะผมว่าน่าจะเยอะเยอะอยู่ถ้าติดคิดข้อจุดอ่อนพร้อมกันนะ
แล้วก็ ประมาณเกือบ 20 ล้านได้
โอ้ คือเราต้องจบภายใน20 turn ใช่ไหมเท่าที่ดูอะ
จบภายใน 30 turn ถ้า turn ที่ 26 บอสจะตีแรงขึ้น
อ๋อ 50 เซนอ๋อคือถ้าเกิดว่า1
50%
ถึง 25คือมันยังปกติใช่ไหม
1 ถึง 25 จะปกติ ตั้งแต่ turn ที่ 26 ขึ้นไปบอสจะเริ่มตีแรงขึ้น
โอเคคือมันเริ่มกลายพันธุ์ว่างั้นมันเริ่มกลายพันธุ์
ใช่
มันเป็น X
โอเค
บอสเป็น X X-Men อ่ะเนี่ยจริงกลายพันธุ์ได้เนี่ย
เกินบอสอ่ะ อันนี้คือ
คือ คือนี่คือผม
มาพูดก่อน
โอเคคือผมคือตอนผมดูแรกนะคือไอ้บอสตัวนั้นผมคิดว่ายากนะไอ้ตัวนี้ยากกว่า
อันนี้มันยากกว่าเพราะเราต้องใช้เบลิก้า
ยากกว่า ใช่คือ ผมไม่เห็นสภาพไอ้มังกรตัวต่อไปที่ยังจะถึงกันเนี่ยประดับอะ
ที่ประดับนี่น่ากลัวอยู่
น่ากลัว
cooldown มันน้อยด้วย
ใช่คือไอ้ตัวนี้ยังขนาดนี้นะคือผมรอเนี่ย ผม ก็อยากตกทำบ้างนะแต่มันใช้เวลานานนะ ยิงไปเลย
โอเค ค่อยๆนวด
ไปต้อง
อันนี้ก็คือต้องเราพอหลังจากที่เราปาอุกกาบาตลูกแรกเสร็จไปแล้วเนี่ย
อืม
ให้เรากดฮิวของรีเจนรีฟขึ้นมานะ
อืม
ไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนลูกตุ้มบอสทุบตายได้นะครับ
อืม ตุ่ม
แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งที่ผมใส่ยูริรีเกตเนี่ย เพราะว่า
อ่า
มันจะมีน่าจะเป็น bug มั้งก็คือหลังจากที่ buff ไอตัวเพิ่ม damage ธาตุของยูริหมดแล้วเนี่ย
อ่า
ไอมันจะเอา
ครับ
buff อย่างอื่นของตัวเบลิก้าไปด้วยนะครับ ก็คือ damage มันจะลดลงนั่นเองนะ
อืม
ถ้าพูดง่ายๆ
อืม
เราก็เลยต้องใส่เป็นยูริรีเกตนะ เพื่อที่มันจะได้ใช้ได้2รอบ
โอเคมันคือวันนี้คือมีหลายคนถามผมมาค่อนข้างเยอะนะพามาประมาณ10 กว่าคนนะบอกว่าถ้ายูริกับเขาเรียกว่ายูริกับโคอี้เนี่ยดีกว่าคือผมบอกก่อนว่าคือมันไม่เหมือนกันนะบอกไปก่อนเพราะว่าโคอี้นี่มันเอาไว้ลุยมังไอ้นี่ใช่ไหมไอ้มังกรใช่ไหม
คือมังกรอุปกรณ์มังกรขาว
ใช่มังกรขาวคือ มันต่างกันนะ โอเคจบแล้ว19 turn นะครับผม
โดยประมาณ
ใช่ ก็ถือว่าเร็วเร็วเหมือนกันนะเพราะว่าไม่เกิน5 ที19 turn นะ
ก็โออยู่
โอเคผมรู้ trick แล้วผมไปเอาไปทำมั่ง โอเคก็นี่คือน่าจะเป็นทีมที่2นะ อันนี้น่าจะเป็นทีมที่2ใช่ไหมครับเนี่ยทีม damage
ใช่ไม่ใช่เชิงว่าทีม damage เป็นทีมที่คนที่ไม่มีรูสามารถเล่นได้
ก็ถือว่า
จะได้ไม่ต้องเปลือง
ประมาณนี้โอเคแน่นอนว่า คือ Skull Creator อันนี้คือ Skull Creator ใช่ไหมเนี่ย
สเกลปกติ
อ๋อ Skull ปกตินะคืออ๋อ50นี่หว่า นึกว่า44ที่44นี่คือมันจะมีแค่ Skull Creator นะตัวเดียวเลย
เดี๋ยวผมไม่ได้ปั้นไว้เพราะฉะนั้นช่างมัน
โอเคความสามารถของมันเราต้องมาดูกันก่อนนะว่ามันมีความสามารถอะไรนะไอตัวนี้โอเคเชิญเลย โอเค
เกามันจะมี passive ก็คือเพิ่มค่าความเสียหายแก่ศัตรูประเภทสมดุล 30% ทำให้เราเนี่ย
อืม
ก็คือ มันก็ทับกับแหวนของตัวเบลิก้าอยู่ดีนะ
อืม อืมทับแต่ว่า
แต่ว่าใส่มาเพราะสล็อตมัน
<coughs>
อีนี่เฉย
โอ้ยคอแห้งเลย
สล็อตมันเกินมาเฉย
เพิ่มพลังเวท โอเคก็ถือว่าได้ damage อยู่เหมือนกันนะ โอเคก็ถือว่าเรามาลุยกันเลย let's go เราคือตัวอื่นเราจะไม่พูดอะไรนะเพราะว่ามันเหมือนเดิมโรซี่เนี่ยเหมือนเดิมแน่นอนทุกคนต้องรู้
เติมทุกอย่าง
ยกเว้นไอตัวนี้แหละมันจะเหมือนเดิมคือโรซี่เนี่ยเราใส่มาเพื่อลด5เป้า แบบโดนบาโรกด้วยส่วนหนึ่ง
ใช่
ไม่ไหวนะ
ก็ทำหน้าที่คล้ายๆลู
แต่รูมันจะ คือถ้าพูดถึงรูกับโรซี่เนี่ยมันมี อะไรต่างนะคือรูนี่มันเอาไว้เฉยๆไงโรซี่นี่ก็เอาไว้ฮิวส่วนหนึ่ง
สามารถเอามาแทนในตำแหน่งของรีเจนลีฟได้
ผมคิดว่านะคลิปเนี้ยอันนี้น่าจะเร็วกว่าเมื่อกี้ผมรู้สึกได้เนี่ยใช่ไหมผมว่าชัวร์
ไม่แน่ไม่รู้อะไรทั้งนั้น
เพราะว่าอันนี้มัน damage หนักอยู่ทีมนี้แต่มันบางแปลกๆนะ มีกลิ่นแห่งความ
รอดูไปก่อน
โอเค โอเค
ใส่การสะท้อน90ไงมันก็สะท้อนกลับอยู่ดี
คือมันไม่ ผมว่าไม่ต้องใส่สะท้อนหรอกจริงในโหมดเนี้ย มันไม่มีผลอะไรเลย
มันสะท้อนเวทใส่ gem การสะท้อน
อันนี้คือคุณใส่เจปทอนไหมเบริก้าไม่ได้ใส่ใช่ไหมไม่ได้ใส่เนี่ย
ไม่ได้ใส่มันเป็น passive ติดตัวของเบลิก้าอยู่แล้ว
อืม โอเค เบริก้าต้าน100%ส่วนตัวที่เหลือนี่ต้องโดนอีก10%ต้องวัดดวงใช่ไหม10%
ปล่อยเธอไหล ใช่ใช่วัดดวง
สับเหมือนแรงนะ
โหสว่างนะครับที่ก็ตีไม่เข้า
สับเหมือนจะแรงแต่ damage แบบติดศูนย์
เฮ้ยสเกล เฮ้ยสเกลหนูใจเย็นลูก
อุ้ย โอ้โหถ้าเกิด skill นี้อยู่ใน arena นะ เฮ้ยมันโดนแบบ
ฟิน
อันนี้ทุกตัวใส่
เฮ้ยโดนเบาๆ
อันนี้ทุกตัวหนึ่งใส่ gem ต้านซ้อนไอ้ต้าน สถานะใช่ไหมครับ
ใส่หมดเลยทุกตัว แล้วก็ใส่
คือ
gem เพิ่มพลังป้องกันด้วยไม่งั้นจะยืนไม่ไหว
อืม คืออันนี้ สเกลก็ใส่ไหมต้านใบแล้วก็ใส่นั่นใช่ไหมต้านสถานะผิดปกติ
สเกลไม่ต้องใส่ต้านก็ได้
อืม
แต่ใส่ต้านแต่ใส่เพิ่มพลังป้องกันไว้ให้มันเอามายืนนานๆเฉย
อ๋อ คือสเกลมันคือสเกลเราแค่เอายิมมาปั๊บใช่ไหมเอาปั๊บอย่างเดียว
ๆใช่เอามายืน buff อย่างเดียว
คือตัวที่เหลือนี่ก็แล้วแต่ใช่ไหมแต่ส่วนมากคุณจะใส่เป็นพวก ยูริอะไรกี่ไหมยูริ
เออใช่
อ๋อยูริแล้วก็
ตัวอื่นจริงๆช่องนี้มันว่างอยู่แล้วแต่จะต้องใส่เป็นตัวประเภทเวทเท่านั้น
โอ้
เดี๋ยวรอบอสเลยอีกรอบหนึ่ง
บอลเลอร์เหรอ
เนี่ยรอมัน อีกนิดนึงอีกนิดนึง ไม่ใช่อันเนี้ย
<laughs> sorry sorry
คำรามเออนั่นแหละ
ปัง
จริงๆเราต้องรอทุบลูกตุ้มอีกรอบหนึ่งนะ
อืม
แต่จะใส่ damage ไปเลยก็ได้แล้วแต่
เบนิก้าคื
แค่ damage มันจะไม่ขึ้นเลยมันจะไม่ดีขึ้นเลย
อตอนนี้ผม มีข้อเสียนะคือคุณมีรีเกต reset gateway เกียร์เนี่ย
สองวง
วงเดียว นั่นแหละ
ก็มันอาจจะยากสำหรับคนเล่นใหม่หน่อยแต่ว่า
อืม
ถ้าไม่มีแหวนรีเกตจริงๆสามารถใช้เป็นสลักพระจันทร์ได้แต่ต้องเป็นขั้นเต็มด้วยนะ
คือ ใช่คือ ยังดีที่ผมมีวงหนึ่งไงคือยังพอเลือกยังพอมีทางเลือกได้ไง ถ้าไม่มีเนี่ยยากนะคืออันนี้ผมกำลัง ชิบหายละขอเวลาสักครู่ หืมกบร้องเมื่อกี้ ถ้าเปิดเนี่ยรู้เรื่องเลยนะ ลงอุกกาบาตแล้ว
โอเคอุกกาบาตดอกแรก
ดอกแรกหน้าหนักอยู่อะเฮ้ย
โอ้โหติดบล็อกเว้ย
โอ้แย่แล้วว่ะ
ไม่เป็นไรใจร่มๆ
นี่แต่ แต่
ใจเย็น
ถ้าถึง25เนี่ยผมว่ามีร่วงนะต้องทนอะตอนนี้
ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
อเมริกา
ใจร่ม
อืม
ๆยังไหวยังไหวยังไหวอยู่
อืม คือผมคิดว่าในอนาคตอะผมคิดว่าบอสตัวเนี้ยน่าจะไม่เท่าไหร่แล้วผมว่าในอนาคตนะน่าจะไม่เท่าไหร่บอสตัวนี้ถ้าเราผ่านได้อะ
เหมือนถ้ำมังกรกิวอะตอนแรกๆโผล่มาก็มีคนบ่นเยอะเหมือนกัน
อ่า
แต่พอหลังๆเนี่ยก็ดาบเดียวตาย
ใช่ คือแน่นอนว่ามันเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งของคนเล่นเกม Seven Knights นะคือว่าเรายิ่งแบบพัฒนาไปไกลก็ยิ่งได้เปรียบทุกคนเลย
ต้อง
ถั่วต้มแล้ว
จะหวังว่าแบบเอ้ยแบบเปิดเกมมาเก่งเลยไม่ได้
ไม่มีทางหรอกคืออันนี้คุณเล่นมากี่ปีเนี่ยคุณพีเล่นมากี่ปีเนี่ย
ต้องขยันเล่น เล่นแต่เกมเปิดครับ
เหมือนกันเลย เหมือนกันเลยแต่
เล่นแต่ตอนมันยังป้อมป้อมตัวป้อมอยู่เลย
ใช่เล่นแต่ไอ้พวกรูดี้ยังไม่รูดี้แบบยังไม่แบบที่มันแบบยังไม่เติบโตแบบแข็งแรงอ่ะยังแบบยังเฮอหมออยู่แบบนั้นนะ ยังแบบ
ตัวเล็กๆเลยน่ารัก
ใช่เดี๋ยวนี้คือวิวัฒนาการได้เมียสวยด้วยรูดี้
ยอดเลย
ได้เมียเป็นนางฟ้าส่วนอีวานนี่ตามหาเมียยังไม่เจอเลย
หากี่ปียังไม่เจอหรอก ภาคแยกตายด้วยนี่
อันนี้เกินด้วยนะอันนี้เกินเวลาเกิน5 ที
เกินอยู่แล้วเราไม่เน้นเวลาเราเน้นอึด
ไม่ต้อง มาดูกันว่า ต้องเลื่อนน้อยนี้ใช่ไหม
ต้องเลือดน้อยกว่านี้ครับ
ต้องรอ
เบลิก้าถ้าของแน่นเกินก็เน้นเลี้ยงเลือดเอา
อืม
จะให้ดีอ่ะเบลิก้าเลือดประมาณสัก
ที่
20% อ่ะกำลังดี
อ่า ผมคิดว่าถ้าเกิด
แต่ถ้าน้อยกว่านั้น
ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าใส่ เล เลกิเลียแทนโรซี่ผมคิดว่าร่วงไหมไอเนี่ยมีสิทธิ์ไหม
มีสิทธิ์ร่วงเพราะว่าจะไม่มีการห้าเป้า
อืม แต่ก็ได้ฮิวเรื่อยๆแต่มันต้องวัดดวงว่าติดสถานะเปล่า
ต้อง
อืมมาดูกัน อึดถึกทนนานต้องดูดี ถ้าเกิดว่าเน้นสวยเน้นสวยเน้น damage ก็ต้องเน้นเลกินเลฟ มาดูกันสับ
มันแรงอ่ะ
หัวแตกเลย นี่สิ
ต้องลุ้นแล้วว่ามันจะติดบล็อกแบบรอบแรกหรือเปล่าจริงๆถ้าไม่ติดบล็อกก็อาจจะไวกว่านี้เนี่ย
อ่า ใช่
จะขึ้น turn 26แล้ว
เฮ้ย ชิบหายแล้ว อุ้ย
ปุ้มขึ้นมา 19,000
ไอ้ต้องลงก็ต้องลงละต้องอูบาทแล้วผมว่า ปล่อยน้ำไม่ได้ละ
เฮ้ยกลัวอะไรเราคนจริง
เฮ้ยแต่ว่ามีต่อให้มีรถห้าเป้ามันก็ไม่ใช่จะรอดนะ มาแล้วมามันล่วงเนี่ยหัวร่วงจริงตอนเนี้ย อีกนิดนึง
ล่วงหรอก
อีกนิดนึงอีกนิดนึงขออีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง
เป็น
ไม่ใช่มังกรต้องร่วงตอนนี้ โอ้
รอดสเกลตายเฉยๆไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ค่อยมีผลมากเท่าไหร่
เอาแต่แหวน
ถ้าจะมีผลก็มีแค่นิดเดียวแหวนยังอยู่
ทำงานดิแหวนทำงานแหวนทำงานแหวนทำงานโอ้
เรียบร้อยก็ตายอยู่ดี
โอเคคุณผู้ชมก็ถือว่าประมาณนี้แล้วกัน โอเค เอาซะเมื่อยเลย
นานมันนานทีมผมอ๋อช่างมันเถอะเอาพูดเลยพูดเลย
เอา อะไรวะเนี่ยเอาก็ถือว่าประมาณนี้แล้วกันคุณผู้ชมก็ถือว่า มันมีหลายเทคนิคนะแน่นอนว่านี่ก็เป็น2เทคนิคของ คุณฟิลนะฟิลเย็ดเคไม่ใช่ฟิลอะไรนะ คุณฟิลอะไร
สวิต
โอเคก็ถือว่าประมาณนี้แล้วกันแน่นอนว่าทีมแบบนี้กับทีมแบบนั้นต่างกันนะคือเมื่อกี้ ถ้าเกิดว่า เขาเรียกว่าแบบถ้าไม่ติดบล็อกเมื่อกี้ผมคิดว่าน่าจะเร็วกว่านี้
ถูกต้องนะครับ
ว่าทีมนี้แบบมันก็ได้แหละ สเกลเคเตอร์ก็เป็นทางเลือกอีกทางนะแต่ว่าเกิดใครไม่มีของก็เตรียมตัวรับชะตากรรมไว้เลย โอเคก็ถือว่าประมาณนี้แล้วกันคุณฟิลว่าคุณมีอะไรจะฝากผลงานไหมครับ
ก็อย่าลืมไปติดตามช่องฟิลซัสวิตด้วยนะครับถึงตอนนี้ยอดติดตามจะลดลงทุกวันทุกวันนะฮะ แต่ก็อย่าลืมไปติดตามกันด้วยมีคลิปใหม่ลงแน่นอนนะครับผม
โอเคครับนะว่า
แล้วก็จะฝาก
เชิญเลยครับ
ทริคเล็กๆน้อยๆก่อนแล้วกันสำหรับ
อืม อืม
คนที่จะเล่นดันนี้นะ
อืออือ
ก็
เออ
มันจะมี อยู่อีกวิธีหนึ่งที่จะจบได้ไวที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับ
เออ อืม
เปลี่ยนจากสเกลปกติเนี่ยเป็น สเกลครีเอเตอร์นะครับ
อ่า
เอาโรซี่ออก แล้วเปลี่ยนเป็นรินแทน
อ่า นี่ก็น่าจะไวกว่าเดิมนะ
ทีมนี้ครับ
ไวกว่าเดิมแน่นอน
อันนี้จะไวกว่าเดิมแต่ว่าคุณต้องเลี้ยงเลือดให้เป็น
แต่ว่านี่ไม่มีรีเลือดใช่ไหมตรงนี้ไม่มีรีเลือดเลยใช่ไหม
เราจะต้องมีจังหวะกด skill มีรีเลือดก็คือสเกลแต่ว่าอันนี้เป็นแนวทางสำหรับคนที่สเกลเลเวล44สเกลครีเอเตอร์นะไม่ใช่สเกลปกติแบบตามท้องตลาดที่เราหาได้นะ
อ่า ใช่
มันจะเป็นแค่เฉพาะของคนที่มาทันอีเวนต์ของสเกลนี้เท่านั้น
อืม
ถึงจะได้ตัวของสเกลครีเอเตอร์มา แต่ถ้าใครไม่มีไม่เป็นไรใช้ทีมแบบที่ เคยตีให้ดูเมื่อ2ตาก่อนหน้านี้
อืม
ก็ได้เหมือนกันแต่ว่าอาจจะนานหน่อย
โอเค โอเค
แต่สำหรับทีมนี้เนี่ยจะเป็น damage แบบสุดๆไปเลยอุกกาบาต2ลูกยังไงก็ตายแน่นอนไม่ต้องกด
อืม อืม แต่
skill อะไรมากนะครับ
ข้อเสีย ข้อเสียบางแน่นอน
ข้อเสียบางเฉียบ
บาง บางมากเลยแต่ว่า damage ล้นทะลัก
ต้องกด skill ให้ถูกจังหวะ แค่นั้น
โอเคแล้วสเกลเคเตอร์มาเราอธิบายก่อนไปนะผมสเกลเคเตอร์ผมขอช่วยอธิบายครับว่ามันมีความสามารถพิเศษแบบอะไรประมาณไหนมันจะกดอะไรมานี้โอเคเชิญครับ
นะครับผม
let's go
กาวเคเตอร์
อ่า
จะเล่นได้ก็ต่อเมื่อปลดถึงเลเวล 44 จะมีเพิ่มค่าความเสียหายจากจุดอ่อนเนี่ย
อืม อืม
turn ละ 5% สูงสุดคือ 50%
อ่า
แล้วก็เมื่อปลดของล้างขั้น 42 เนี่ยก็จะมีฟื้นฟู
อืม
skill ด้วยไม่ใช่ฟื้นฟู skill ฟื้นฟูเลือดให้กับทั้งทีม
อ่าโอเค อืม
คล้ายๆตัวของลีน่าหรือว่าฮายองนะครับ
โอเค
ซึ่งไอตัว heal นี้เนี่ยมันจะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถเลี้ยงเลือดของเบลิก้าได้ง่ายขึ้นแล้วจะไม่โดนตัวของบอสเนี่ยตบตายนะ
ครับ อืม อืม
ก็ถือว่าฝากไว้แล้วกัน
โอเคครับก็ไม่มีอะไรใช่ไหมครับ
หมดแล้วครับผม
โอเคก็ กลับไปต่างกลับไปต่างกลับไปต่าง โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ผมก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามด้วยครับผมที่สำคัญผมอย่าลืมกดติดตามแพลตฟอร์ม Seven Knights ด้วยนะครับผมที่สำคัญผมอย่าลืมกดติดตามช่องคุณฟิวแล้วก็ช่องผมด้วยนะครับผมเกมจากที่สำคัญผมที่นี่ผมขอลาก่อนไปผมเจอกันครับผมซีเกได้เลยครับผม ผมฟิว
ครับผม ลาไปก่อนสวัสดีครับ
Eventually be a memory of a time when I tried so hard.